สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ ไปเจอร้านหนึ่งนะครับ ก็เขามีเมนู แทนที่จะเป็นผัดคะน้าปลาเค็มเป็นผัดคะน้าปลากระป๋องครับ พอดูแล้วน่าสนใจดีก็เข้ามา สั่งดูครับ โอ้โห ออกมาน่าทานมากครับ แต่ตรงนี้หัวใจเนี่ยอยู่ที่คะน้านะครับ ถ้าคะน้าเนี่ย โอเคครับ ผ่านครับคะน้ากรอบอร่อยนะฮะ แล้วลองนึกภาพคะน้าผัดกับปลากระป๋องนะครับ ผมว่า รสชาติเนี่ยใช้ได้เลยครับ แล้วก็เข้ากันดีนะ ใครลองไปทำทานเล่นดูก็ได้ก็อาหารพวกนี้เป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่นนะครับ คือผสม หลายๆอย่างแล้วก็คิด create ใหม่ขึ้นมานะ บางทีเราแบบ ผมว่าเป็นไอเดียดีนะที่แบบมีอาหารเฉพาะ ของแต่ละร้านไม่ใช่ว่าทุกร้าน เป็นผัดกะเพราเป็นข้าว หมูกระเทียมพริกไทยเป็นผัดซีอิ๊วกันหมด มีอะไรแปลกๆนะครับ แล้วก็ลองรสอะไรแปลกๆเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็ทดลองทำดูผมว่าอันนี้เนี่ยใช้ได้เลยครับนะนี่ถ้าเพิ่มพริกเข้าไปหน่อยนะพริกสดเข้าไปเนี่ยเคี้ยวอร่อยเลยครับ ผมว่าเข้ากันมากๆเลยนะฮะ ข้าวผัด เขาเรียกอะไรข้าวคะน้าปลากระป๋องราดข้าวครับผม นะ ก็ไอเดียอาหารการกินมาฝากกันครับไปเจอกันข้างทาง สวัสดีครับ